สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ พบกับครูแนนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ จากที่เราได้เรียนรู้กันมาแล้วนะคะว่า เมื่อเราผสมถั่วลันเตาในแต่ละลักษณะนะคะ ก็จะได้ลูกที่แตกต่างกันในแต่ละลักษณะออกมานะคะ อย่างเช่น ต้นเตี้ย ต้นสูง ดอกสีม่วง แล้วก็ดอกสีขาว การแสดงออกลักษณะต่างๆ เหล่านี้นะคะ มีผลมาจากอะไร เดี๋ยววันนี้เราจะได้เรียนรู้กันค่ะ ซึ่งเรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่อง Genotype และ Phenotype เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
นักเรียนทราบมาแล้วนะคะว่ายีนที่ควบคุมลักษณะเดียวกันในต้นถั่วลันเตาเนี่ยอาจจะมีแอลลีนที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับว่าแอลลีนที่ได้รับมาจากพ่อและแม่ เช่นแอลลีนที่ควบคุมลักษณะเด่นนะคะ เราจะเรียกว่าแอลลีนเด่น ส่วนแอลลีนที่ควบคุมลักษณะด้อย เราจะเรียกว่าแอลลีนด้อยใช่ไหมคะ ซึ่งนักพันธุศาสตร์นะคะ นิยมใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็เป็นตัวเอียงด้วยนะคะ แทนแอลลีนเด่น และตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ ตัวเอียงเหมือนกันแทนแอลลีนด้อย อย่างเช่น ใช้ตัวอักษรตัว T ใหญ่นะคะ แทนแอลลีนเด่นที่ควบคุมลักษณะต้นสูง และใช้ตัวอักษรตัว T เล็กแทนแอลลีนด้อยที่ควบคุมลักษณะต้นเตี้ยนะคะ และเนื่องจากยีนที่ควบคุมลักษณะต่างๆ อยู่กันเป็นคู่นะคะ ดังนั้นคู่ของแอลลีนที่แสดงลักษณะต้นสูง จึงเขียนเป็น T ใหญ่ T ใหญ่ หรือ T ใหญ่ T เล็ก และคู่ของแอลลีนที่แสดงลักษณะต้นเตี้ยนะคะ ก็จะเขียนเป็น T เล็ก T เล็ก รูปแบบของคู่ยีนของแอลลีนที่มีอยู่ในเซลล์นะคะ จะเขียนแทนโดยใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เช่น T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T ใหญ่ และ T เล็ก T เล็กนะคะ เราจะเรียกว่า Genotype ส่วนลักษณะที่แต่ละ Genotype แสดงออกมานะคะ เช่น ลำต้นสูงและลำต้นเตี้ย จะเรียกว่า Phenotype นะคะ เพื่อตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนของคำว่า Genotype และ Phenotype นะคะ ครูมีคำถามมาถามนักเรียน ให้นักเรียนช่วยกันตอบนะคะคำถามนะคะ ถั่วลันเตาต้นหนึ่งมีลักษณะดอกสีม่วงเป็นลักษณะเด่น และมีแอลลีนควบคุมลักษณะดอกสีม่วงเป็น P ใหญ่ และแอลลีนควบคุมลักษณะดอกสีขาวเป็น P เล็ก จีโนไทป์และฟีโนไทป์ของถั่วลันเตาคืออะไรคะ นักเรียนตอบกันได้ไหมคะ จีโนไทป์ของถั่วดอกสีม่วงก็คือ P ใหญ่ P ใหญ่หรือ P ใหญ่ P เล็กนะคะ นักเรียนอย่าลืมเขียนเป็นตัวเอียงด้วยนะคะ ซึ่งจีโนไทป์นะคะก็จะเป็นรูปแบบของคู่ของแอลลีนที่มักจะเขียนแทนโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นคู่กันนะคะ ส่วนฟีโนไทป์ก็คือลักษณะดอกสีม่วง ซึ่งเป็นลักษณะที่แต่ละจีโนไทป์แสดงออกมานั่นเองค่ะ ครูมีคำถามต่ออีกหนึ่งข้อนะคะ ลักษณะเส้นผมของคนเราถูกควบคุมด้วยยีน ถ้ากำหนดให้แอลลีน C ใหญ่ เป็นแอลลีนเด่นควบคุมลักษณะผมหยักโศก และแอลลีน C เล็ก เป็นแอลลีนด้อยควบคุมลักษณะผมตรง ชายคนหนึ่งมีผมตรง จีโนไทป์และฟีโนไทป์ของชายคนนี้จะเป็นอย่างไรคะ นักเรียนตอบกันได้ไหมคะ ซึ่งจีโนไทป์นะคะเป็นรูปแบบคู่ของแอลลีน ฉะนั้นจีโนไทป์ของชายคนนี้จึงเป็น C เล็ก C เล็ก ส่วนฟีโนไทป์เป็นลักษณะที่แสดงออกมาให้เราเห็น ดังนั้นฟีโนไทป์ของชายคนนี้จึงเป็นผมตรงค่ะ ในการผสมพันธุ์ระหว่างถั่วลันเตารุ่นพ่อแม่พันธุ์แท้ นักเรียนอาจสามารถเขียนแผนภาพแสดงจีโนไทป์และฟีโนไทป์ได้ดังนี้ค่ะ ถั่วรุ่นพ่อแม่ซึ่งเป็นต้นสูงพันธุ์แท้ มีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ ผสมกับถั่วต้นเตี้ยพันธุ์แท้ที่มีจีโนไทป์เป็น T เล็ก T เล็ก เมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ แอลลีน T ใหญ่กับ T ใหญ่ และแอลลีน T เล็กกับ T เล็ก จะแยกออกจากกันไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ทำให้เซลล์สืบพันธุ์แต่ละเซลล์มีแอลลีนเดียว และเมื่อเซลล์สืบพันธุ์มาปฏิสนธิกันทำให้ได้ไซโกต ซึ่งก็จะเป็นลูกรุ่นที่ 1 ที่มีแอลลีนมารวมกันเป็นคู่ใหม่ ผลจากการเข้าคู่กันของแอลลีน T ใหญ่นะคะ ที่เป็นแอลลีนเด่น ซึ่งควบคุมลักษณะต้นสูง กับแอลลีน T เล็ก ที่เป็นแอลลีนด้อย ซึ่งควบคุมลักษณะต้นเตี้ย ก็จะทำให้ลูกรุ่นที่ 1 ทุกต้นมีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T เล็กนะคะ แล้วก็มีฟีโนไทป์เป็นต้นสูงทุกต้น ลูกรุ่นที่ 2 ที่เกิดจากการผสมพันธุ์กันระหว่างลูกรุ่นที่ 1 ที่มีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T เล็กนะคะ เมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ T ใหญ่กับ T เล็กจะแยกออกจากกันไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ และมีการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์ จะมีการเข้าคู่กันของแอลลีนได้ 3 รูปแบบนะคะ คือ T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก และ T เล็ก T เล็ก ในอัตราส่วนของจีโนไทป์ระหว่าง T ใหญ่ T ใหญ่ต่อ T ใหญ่ T เล็กต่อ T เล็ก T เล็ก เท่ากับ 1 ต่อ 2 ต่อ 1 โดยต้นถั่วรุ่นที่ 2 นะคะ จะมีจีโนไทป์เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ หรือ T ใหญ่ T เล็ก จะมีฟีโนไทป์ที่มีลักษณะต้นสูง ส่วนต้นถั่วที่มีจีโนไทป์ T เล็ก T เล็ก จะมีลักษณะต้นเตี้ย อัตราส่วนระหว่างฟีโนไทป์ต้นสูง กับฟีโนไทป์ต้นเตี้ย เท่ากับ 3 ต่อ 1 เราเรียกจีโนไทป์ที่มีคู่ของแอลลีนเหมือนกัน เช่น T ใหญ่ T ใหญ่ หรือ T ใหญ่ T เล็ก ว่าโฮโมไซกัสนะคะ ส่วนจีโนไทป์ที่มีคู่ของแอลลีนแตกต่างกัน เช่น T ใหญ่ T เล็ก เรียกว่าเฮเทอโรไซกัส และเพื่อให้นักเรียนเข้าใจเกี่ยวกับการหาอัตราส่วนของจีโนไทป์และฟีโนไทป์ในรุ่นลูกมากขึ้นนะคะ ครูมีโจทย์มาให้นักเรียนลองทำ เดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยค่ะ โจทย์นะคะกำหนดให้ถั่วลันเตาที่มีแอลลีนควบคุมลักษณะเมล็ดกลมเป็น R ใหญ่ ซึ่งจะเป็นแอลลีนเด่นนะคะ และแอลลีนควบคุมเมล็ดขรุขระ R เล็ก เป็นแอลลีนด้อย ถ้านำถั่วลันเตาเมล็ดกลม ที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ ผสมกับถั่วลันเตาเมล็ดกลมที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็ก ให้นักเรียนเขียนแผนภาพเพื่อคำนวณหาอัตราส่วนของจีโนไทป์และฟีโนไทป์ในรุ่นลูกค่ะ ครูจะให้เวลานักเรียนในการทำนะคะ ไปเริ่มได้เลยค่ะ จากโจทย์นะคะมีการกำหนดให้นำถั่วลันเตาเมล็ดกลมที่มีจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ผสมพันธุ์กับถั่วลันเตาเมล็ดกลมที่มีจีโนไทป์เป็น R ใหญ่ R เล็กนะคะ โดยครูจะกำหนดให้จีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่เป็นของพ่อนะคะ ส่วนจีโนไทป์ R ใหญ่ R เล็กเป็นของแม่นะคะ เมื่อมีการสร้างเซลล์สืบพันธุ์นะคะ แอลลีน R ใหญ่ R ใหญ่กับ R ใหญ่ R เล็กก็จะแยกออกจากกันไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์ และเมื่อมีการปฏิสนธิของเซลล์สืบพันธุ์แล้วนะคะ ก็จะมีการเข้าคู่กันของแอลลีนลูกนะคะ หรือว่าจีโนไทป์ของลูก ซึ่งในการเข้าคู่กันนะคะ ครูก็จะใช้เป็นเส้นสีแต่ละสีที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจง่ายขึ้น ซึ่งก็จะทำให้เห็นว่าแอลลีนใดของพ่อไปรวมกันกับแอลลีนใดของแม่นะคะ จากการเขียนแผนภาพจีโนไทป์ของรุ่นลูกก็จะได้เป็น R ใหญ่ R ใหญ่ R ใหญ่ R เล็ก อัตราส่วนจีโนไทป์ R ใหญ่ R ใหญ่ ต่อ R ใหญ่ R เล็กเป็น 1 ต่อ 1 นะคะ ส่วนฟีโนไทป์ของรุ่นลูกก็จะเป็นเมล็ดกลมทุกต้นนะคะ เพราะว่า R ใหญ่เป็นแอลลีนที่ควบคุมลักษณะเมล็ดกลมนะคะ ที่เป็นลักษณะเด่น ซึ่งก็จะข่มแอลลีนด้อยไม่ให้แสดงออกมา ต่อไปนะคะ ครูจะให้นักเรียนฝึกเขียน และคำนวณอัตราส่วนของจีโนไทป์และฟีโนไทป์จากการทำกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเรานะคะมีชื่อว่าจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของสัตว์ประหลาดเป็นอย่างไร สถานการณ์มีอยู่ว่าให้นักเรียนนะคะ สร้างสัตว์ประหลาดขึ้นมา 2 ตัว ซึ่งสัตว์ประหลาดนั้นนะคะจะมีลักษณะภายนอกที่แตกต่างกัน 7 ลักษณะ แต่ละลักษณะถูกควบคุมด้วยยีนที่มี 2 แอลลีน และมีแอลลีนเด่นสามารถข่มแอลลีนด้อยอย่างสมบูรณ์ได้นะคะ ซึ่งลักษณะต่างๆของสัตว์ประหลาดมีดังนี้ค่ะ 1. รูปร่างของหัว 2. ตา 3. การมีรูจมูก 4. จำนวนเขา 5. จำนวนขา 6. จำนวนแขน และ 7. การมีฟัน วิธีดำเนินกิจกรรมนะคะ โยนเหรียญบาท 2 เหรียญพร้อมกัน เพื่อหาจีโนไทป์และฟีโนไทป์แต่ละลักษณะของสัตว์ประหลาด ซึ่งกำหนดให้ด้านหัวของเหรียญนะคะแทนแอลลีลเด่น และด้านก้อยแทนแอลลีลด้อย โดยใช้สัญลักษณ์ตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ให้ไว้ในตาราง เช่นถ้าจะหารูปร่างของหัว ก็โยนเหรียญ2เหรียญพร้อมกัน ได้ด้านหัวกับด้านก้อย เมื่อนำไปตรวจดูกับตารางนะคะ ก็จะได้จีโนไทป์เป็น A ใหญ่กับ A เล็กนะคะ รูปร่างของหัวก็จะมีฟีโนไทป์เป็นหัวกลม เพราะว่า A ใหญ่นะคะเป็นแอลลีลเด่นสามารถคุม A เล็กไม่ให้ปรากฏลักษณะออกมาได้ จากนั้นนะคะก็โยนเหรียญเพื่อหาจีโนไทป์ของลักษณะอื่นๆ จนครบทั้ง 7 ลักษณะ ผลของการโยนเหรียญนะคะ ก็จะได้ลักษณะต่างๆของสัตว์ประหลาดดังตารางนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็จะนำลักษณะทั้งหมดมาวาดเป็นสัตว์ประหลาดตัวพ่อได้ผลดังภาพค่ะ ต่อไปนะคะเราจะนำสัตว์ประหลาดตัวพ่อมาผสมพันธุ์กับสัตว์ประหลาดตัวแม่นะคะ โดยครูจะกำหนดลักษณะของสัตว์ประหลาดตัวแม่ดังต่อไปนี้ค่ะ ลักษณะของสัตว์ประหลาดตัวแม่นะคะ ข้อที่ 1 หัวกลมที่มีจีโนไทป์เป็นฮอโมไซกัส 2 นะคะ ตาสองตาที่มีจีโนไทป์เป็นเฮเทโรไซกัส 3. ไม่มีรูจมูก 4. เขาสองเขาที่มีจีโนไทป์เป็นฮอโมไซกัส 5. ขาสองขา 6. แขนสี่แขนที่มีจีโนไทป์เป็นเฮเทโรไซกัส 7. ไม่มีฟัน จากนั้นนะคะเราจะนำสัตว์ประหลาดตัวพ่อและตัวแม่มาผสมพันธุ์กัน โดยเราจะพิจารณาเพียงลักษณะเดียวของพ่อและแม่นะคะ จากนั้นเขียนแผนภาพการผสมพันธุ์ เพื่อหาอัตราส่วนของจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของลูก เลือกลักษณะของพ่อนะคะได้แก่จำนวนขา ซึ่งพ่อมี 3 ขาจึงมีจีโนไทป์เป็น E ใหญ่ E เล็ก ดังนั้นนะคะ จึงต้องนำลักษณะจำนวนขาของแม่นะคะมาผสมพันธุ์กัน เพราะเป็นลักษณะเดียวกันกับพ่อ ซึ่งจากโจทย์นะคะกำหนดให้แม่มีขา 2 ขาซึ่งเป็นลักษณะด้อย จีโนไทป์ของแม่จึงเป็น E เล็ก E เล็กค่ะ ซึ่งเราสามารถเขียนแผนภาพการผสมพันธุ์ของทั้งพ่อและแม่ได้ดังภาพนี้เลยค่ะ จีโนไทป์ของพ่อนะคะก็จะเป็น E ใหญ่ E เล็ก ผสมกับจีโนไทป์ของแม่เป็น E เล็ก E เล็กนะคะ จากนั้นนะคะแอลลีนของทั้งพ่อและแม่ก็จะแยกออกจากกันไปอยู่ในเซลล์สืบพันธุ์นะคะ ได้จีโนไทป์ของลูกเป็น E ใหญ่ E เล็ก แล้วก็ E เล็ก E เล็กนะคะ อัตราส่วนของจีโนไทป์ E ใหญ่ E เล็กต่อ E เล็ก E เล็กเป็น 1 ต่อ 1 นะคะ ส่วนฟีโนไทป์ก็จะได้เป็น 3 ขาแล้วก็ 2 ขานะคะ อัตราส่วนของฟีโนไทป์จำนวน 3 ขาต่อ 2 ขาเป็น 1 ต่อ 1 สรุปผลของการทำกิจกรรมนะคะ การเข้าคู่กันของแอลลีนทำให้เกิดจีโนไทป์แบบต่างๆ ที่กำหนดลักษณะที่แสดงออก หรือฟีโนไทป์ที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นผลให้สัตว์ประหลาดนะคะมีลักษณะแตกต่างกัน การเขียนแผนภาพการผสมพันธุ์จะทำให้สามารถหาอัตราส่วนของจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของลูกที่เกิดขึ้นได้ ต่อไปนะคะเรามาสรุปเรื่องที่เรียนกันไปวันนี้กันนะคะ รูปแบบคู่ของแอลลีน เรียกว่าจีโนไทป์และฟีโนไทป์นะคะ ซึ่งจีโนไทป์จะเป็นรูปแบบคู่ของแอลลีนที่อยู่ในเซลล์ สามารถเขียนแทนโดยใช้ตัวอักษรภาษาอังกฤษ เช่น T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก และ T เล็ก T เล็ก หรือ P ใหญ่ P เล็ก A เล็ก A เล็ก B ใหญ่ B เล็ก ส่วนจีโนไทป์นะคะ จะเป็นลักษณะที่แสดงออกมาให้เห็น เช่น ต้นสูง ต้นเตี้ย ดอกสีม่วง หรือดอกสีขาว เป็นต้น
ค่ะนักเรียนวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องจีโนไทป์และฟีโนไทป์กันไปแล้วนะคะ รวมถึงการเขียนแผนภาพของจีโนไทป์และฟีโนไทป์นะคะ เมื่อเราทราบจีโนไทป์และฟีโนไทป์ของพ่อแม่นะคะ เราก็จะสามารถทราบจีโนไทป์แล้วก็ฟีโนไทป์ของลูกได้นะคะ วันนี้นะคะครูก็มีใบงานให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมทำส่งกันนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ